สวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บ
kengnamping ครับ
เย้
เออเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ช่วงนี้นอนพอหรือยังนอนพอหรือยัง
อืมนอนเยอะขึ้นแล้วฮะใช่
ครับ
แต่ยังไม่พอ ตอนนี้แต่ยังไม่พอเลย
ตอบเป็นแบบภาพรวมแล้วกันนะฮะ
ภาพรวมภาพรวม
นะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ มีโอกาสหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าก็ต้องสู้นิดนึงฮะก็เลยแบบว่า
ครับ ใช่
เรียกว่าช่วง
หา balance อยู่ครับ
ช่วงนี้คือตื่นมาก็คือไม่เหมือนเดิม
ครับ
หรือเปล่า
ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่ฮะ
อะไรนะ
ไม่เหมือนเดิม
ตื่นมาก็อยากทำงานใช่
ขยัน
ใช่อยากทำงานอยากเจอพี่ๆฮะ
พี่จะเดินถอยหลัง
ใช
แล้วไม่อยากได้ถอยหลัง
่
มันมันมันบังไหมฮะหรือว่า
ไม่เดี๋ยวพี่หลบให้เดี๋ยวพี่หลบให้
ไม่ไม่ไม่กล้องได้เออ
หนูกลัวหน้ามืด
ไม่มืดไม่มืดเดี๋ยวพี่ไปเพิ่มให้เพิ่มให้
ครับเดี๋ยวหลบให้เดี๋ยวหลบให้
เงาหนูมันไม่ตกใส่พี่ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ตกไม่ตก
เป็นห่วงเป็นห่วงพี่กลัวพี่หน้ามืด
เป็นห่วงพี่อะไรนะคะพี่อะไร
พี่พี
เออ เอออ่ะเรียกว่าแบบว่าทำลายแตกแตนมากเลยอี
ครับ
พี แปดที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้าง
โหก็ จริงๆ ตกใจทุก อี พี เลยฮะเพราะทีแรกอย่างอย่างที่เราเคยพูดไว้ว่า คือพอมัน new high แล้วเนี่ยเรากลัวว่า ทุกคนจะแบบ ทุกทุกคนจะจะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะจะชินกับตรงนี้หรือเปล่าอะไรเนี้ย แต่พอพอมันเริ่มเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะเรารู้สึกรู้สึกดีใจมากๆแปลว่า ซีรีส์ของเราถูกถูกการพูดถึงแล้วก็ถูกการบอกต่อแบบต่อไปเรื่อยๆฮะเพราะการที่แบบมันสร้าง new high อ่ะแปลว่าต้องมีคนที่แบบ มุงเราเยอะกว่าเดิมเยอะกว่าฐานที่แบบดูกว่าเดิมอะไรก็เลยรู้รู้สึกดีใจที่แบบซีรีส์เราได้
ครับ
ได้มีการบอกต่อครับ
ใช
ค่ะก็เรียกว่าเป็นแบบ
่
อี พี แบบสำคัญมาก
อี พี สำคัญมากๆ เพราะว่า ถ้าในจักรวาลของ บี แอล Series เนี่ย พ่อครูกับน้องเขมเนี่ยแทบจะเป็นคู่ที่
ๆระยะห่าง
ถ้าภาษาไทยสมัยนี้อาจจะเรียกว่าเม็ด
เมตรเยอะ
ครับ
ติดอันดับ ในจักรวาลเลย เพราะว่ากว่าจะได้ใกล้ชิดกว่าจะได้ skinship กันเนี่ยมันดำเนินเกินหกแล้วอะ
เราดูเราอึดอัดแทนป่ะ ช่วงเราดูเราอึดอัดแทน
เออ นิดนึงครับนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ เราเราอยากเห็นแล้วว่าพัฒนาการตัวละครเป็นยังไงอะไรเงี้ยที่ที่ผ่านมาเราเลยบอกตลอดไงครับว่าให้ติดตามความสัมพันธ์
ครับ
เกาะติด สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพ่อครูน้องเขมให้ดีมันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรอาจจะดูอึดอัดแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมันเต็มไปด้วยแบบ
มาแน่
tension ของความรู้สึกที่มันแบบโหยหากันความรักที่มันแบบมันมีกำแพงกั้นอยู่แล้วพอวันหนึ่งมันหายไปอ่ะมันแบบ มันระเบิดระเบ้ออยู่พอสมควรครับ
ครับ
ดูแล้วตอนที่เราดูอยู่ซึ่งวันนั้นน่ะคือดูจอใหญ่ด้วยเออเป็นยังไงบ้าง
ครับ เขินครับ
เออ
จริงๆก็เห็นคือน้ำปิงตอนที่เราเล่นน่ะเราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ค่อย ไปขอดู playback อะไรอย่างงี้เท่าไหร่เพราะรู้สึกว่า
ครับ
มันไม่อยากจะต้องมารู้สึกแบบ ติดใจว่าอุ๊ยอยากเจอทำแบบนั้นเดี๋ยวทำแบบนี้เดี๋ยวมันจะดูดูแล้วเราจะคิดแล้วเราจะรู้สึกว่าเราจะประดิษฐ์เกินไปอ่ะเพราะว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจาก
ครับ
กล้องตรงนั้นคือมันเป็น flow อารมณ์ของเราแล้วก็ปล่อยให้เราได้ ได้ใช้ความรู้สึกของตัวละครเนี่ยในการดำเนินซีนนั้นผ่านการ choreo ต่างๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยเราพอใจแล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเห็นก่อนใครอยากเห็นพร้อมทุกคนแล้ว
เราพอเห็นวันนั้นแล้ว ได้กำลังใจยังไง
หันไปมองหน้าพี่เก่งแล้วก็เขินอะไรไม่รู้
ทำตัวไม่ถูก
เออพี่เก่งดูเขินเยอะนะ
ครับ
เราที่เห็นดูเราดูเขินเยอะมากยังไง
เขินผมว่าน่าจะเขินที่สุดในชีวิตละเพราะรู้สึกว่ามันแบบ มัน magic moment มากๆอ่ะสำหรับสำหรับ สำหรับซีนนี้แล้วแบบมันมัน art มากๆเราชอบเราชอบงาน art อยู่แล้วเลยก็เลยดีใจที่แบบ
สวย
มันออกมันออกมาสวยจริงๆ
เออสวยงามมากจริง
ครับ
เราเราดีใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกเนาะ
ครับ
เราเองนักในฐานะนักแสดงก็กดดันเพราะว่า ด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์นะมัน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 เป็นไปได้หมดเลยว่ามันจะออกมา
ครับ
แปลกออกมารู้สึกยังไงก็ตามแต่ว่าเราเองที่ได้ดูอ่ะเรารู้สึกว่าไม่ว่า จะยังไงก็ตามเรา happy แล้วก็ดีใจกับผลงานของ kengnamping ชิ้นนี้มากมันเป็นอีกหนึ่งงานศิลปะที่พวกเราภูมิใจอ่ะว่า มันมันมีมิติมันมี dynamic ของตัวละครแล้วที่สำคัญมันให้ความนุ่มละมุนสวยงามคือเราจะเห็นว่าบางคนถึงบอกว่า
ครับ
reaction นะมันต่างกันต่างกันเหมือนกันนะบางคนบางคนแบบ happy มากบางคนร้องไห้อะไรเงี้ยส่วนตัวน้ำปิงน้ำปิงดูเราก็แอบอยากร้องไห้เหมือนกันเพราะว่า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันดูแล้วมัน emotional อ่ะมันเหมือนเราผูกพันกับตัวสองตัวละครนี้แล้วกว่าเขาจะมาถึงวันนี้ได้อ่ะวันที่เขาได้ตัดสินใจที่จะแบบ ทำตามเสียงหัวใจของกันและกันนะ มันมัน emotional นะมันเหมือนเราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กเนอะก็เลยแบบ
ใช่ใช่
ผมมันสวยงามมากๆแล้วมันเป็นภาพที่ทำให้เรายิ่ง appreciate ในความยากของคู่เนี้ยว่ากว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกว่ามันจะพัฒนาความสัมพันธ์กันมันแบบโหมันผ่านอุปสรรคมาเยอะมากจริงๆนะ
แต่ก็เรียกว่าแบบมามาแบบหลายๆคนอาจจะตั้งตัวไม่ทันด้วย
ครับ
หรือเปล่าหรือ
<laughs>
ใช่หลายคนอาจจะตั้งตัวไม่ทันอย่าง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 ที่บอกเลยครับว่าตัวนิยายอ่ะตัวละครเขาค่อนข้างที่จะจะเป็น
เปล่า
เหมือนเหมือนที่น้องบอกว่ามัน slow burn เนาะมันค่อยๆแบบพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆใช่พอพอมันพอมัน เกิดซีนนี้ขึ้นอ่ะมันทำให้เห็นว่า ตัวละครเนี่ยมีมันมีความรู้สึกที่แบบชัดเจนขึ้นเยอะมากๆครับ
นะคะอ่า
ครับ
มันแบบว่ามันสวยงามจนแบบว่าเหมือนในโซเชียลเขาแซวกันเลยว่าโอ้ยเก่งจะไม่เป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยเออยังไงซิพอแบบได้ยินเห็นแบบประโยคนี้ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอ
ยัง
อ ก็
ยังเป็นพี่น้องกันอยู่คร
เอัอ
บ โอ้โหแม่แม่รีบกันจังเลยนะ
ก็ยังเป็นก็ยังเป็นโบของน้องอยู่เหมือนเดิม
เอ อเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
เขาทำดีแค่ อี พี เดียวจะให้ลูกไปเป็นหนี้เขาแล้ว แม่แม่ใจเย็นๆก่อน
ยังยังเป็นโบรของน้องอยู่เหมือนเดิม
ขอดูพฤติกรรมก่อน
ดูอีกกี่ อี พี
ครับ
ดูอีกกี่ อี พี ดี ดูอีกกี่กี่ อี พี ถึงจะตัดสินใจ
ก็จนถึง อี พี สิบสองแหละ เพราะตอนนี้ก็ยังเรียกเขาว่าพี่อยู่ไง
อ่า
ยังไม่ใช่เลเวลสูงสุดหรอก เราต้องดูไปก่อน เราต้องมี step ชั้นเชิง เราเป็นหัวแถว เราต้องดูก่อนว่า
เออ
step ยังไงหนึ่งสองสามสี่เราอย่ามาแบบง่ายๆ
เออ
มันมันไม่มันไม่แบบว่าไม่สนุกไม่ลุ้นครับ
แสดงว่า อี พี เก้าอาจจะโผงแต่ก็อาจจะแบบมี step ให้เราได้แบบมีการตัดสินใจเพิ่มอีกนิด
มันก็มีมีหลายอย่างเลยเนาะพี่เก่ง
ครับใช่
มีอะไรครับไหนพูดไหนบอกเลย
มีอะไร
อะไรนะ
มีอะไรดี step ที่เราจะก้าวไปมันยังไงดีน้องบอกว่าต้องดูอีกหลาย step กว่าจะแบบเลยโบไป
step ที่เราจะก้าวไปก็จริงๆมันก็ต้องผ่านเรื่องราวอะไรค่อนข้างเยอะกว่ามันจะข้ามผ่านอีก
ใช่
step หนึ่งก็ต้องรอดูว่า อี พี เก้ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ ก็รอดูว่าที่เราพูดกันมาแต่แรกว่า slow burn slow burn นะมันจะเป็นยังไงต่อ
ครับ ครับ มันจะยัง slow burn อยู่ไหม
พอมาถึง อีพี แปด แล้วมันก็ยัง slow burn อยู่หรือเปล่า หรือ อี พี เก้าจะเป็นยังไง
ครับ
แต่ว่า
อย่างหลาย ๆ คนนะเขาก็มองว่าคือแบบว่าเฮ้ยน้ำปิงแบบว่าแสดงแสดงเป็นน้องเข็มได้แบบดีเพราะว่ามันต่างจากตัวเราค่อนข้างเยอะ
ครับ มันไม่เหมือนน้ำปิงใช่ไหมครับ ใช่ใช่
มันจะแบบว่าคือด้วยความเป็นน้ำปิงมันจะแบบว่าไวสนุกสนานเรื่อยไปแบบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของแบบน้องเข็มจะเป็นยังไงเออเรายังไงบ้าง
ครับ อ่าพูดถึงคำถามนี้ก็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 จริงๆก็รู้สึกอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าตัวละครน้องเขมมาเป็นตัวที่ มันไม่ใช่ตัวละครที่ฉูดฉาดแล้วกันเนาะหมายถึงว่าถ้าเทียบกับอีกสามตัวละครอย่างเช่นพ่อครูพี่แว่นหรือตัวจี๊ดอย่างเจดอะไรเงี้ยครับตัวละครน้องเขมเป็นตัวละครที่เราก็แอบเป็นห่วงตัวเองนะเพราะว่ามันเขาไม่ได้มี character อะไรชัดเจน แต่ว่าเราได้เห็นว่าเขาถูกรักจากแฟนๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนค่อยๆ
ครับ
slow burn เหมือนกันกับตัวตัวละครเนี้ยเราเราเลยมั่นใจว่า มันอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ทำให้เราเห็นตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยเตะตามาก แต่ว่าความน่ารักความความใจดีความเป็นน้องเข็มบางอย่าง มันจะทำให้เราแบบถูกค้นพบมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวละครเนี้ยมันไม่มันไม่ได้เป็นน้ำปิงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันคือการ acting แล้วก็ดีไซน์ขึ้นมาว่าน้องเข็มเวอร์ชันนี้เป็นแบบนี้ ผ่านการเคารพ original ที่พี่คาริเขียนมาอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจที่เป็นแฟนชมน้ำน้ำปิงเยอะขึ้นมาก ชมน้องเข็มเยอะขึ้นมากใน อี พี แปด ก็หวังว่าพี่ๆจะมาค้นพบน้องเข็มกันอีกเยอะๆนะครับ
อ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราฝากค่ะแบบฝาก อี พี เก้าฝากอี
ครับ
พี ว่า อี พี เก้าว่าจะเห็นอะไรบ้าง
อี พีเก้า ก็ขอฝาก อี พี เก้าด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่บอกได้เลยว่าจะมีหลากหลาย part ให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ก็อย่างที่เห็นใน spoil ตอน อี พี แปด ไปก็มีพี่ๆดารารุ่นใหญ่แบบเข้ามาด้วยนะครับ ผมก็บอกเลยว่าฟาดฟันกันสนุกแน่นอน แล้วก็จะได้เห็นถึงหลากหลาย dynamic แน่นอนนะครับ รอติดตามได้ครับ
ใช่ ก็หวังว่า อี พี อี พี เก้าจะจะสร้างสถิติใหม่ๆ ให้พวกเรา
ใช่
กันอีกแน่นอนว่าไม่มีใครทิ้งใครไว้ข้างหลัง พวกเราก็
ครับ
ยังสู้หลังชนฝากับทุกคนในทุกๆวันเสาร์นะครับก็หวังว่าเสาร์หน้าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอีกครับฝากด้วยครับ
ครับ ใช่